XAU เนี่ยอยู่ในภาวะ sideway นั่นแปลว่าเมื่ออยู่ในภาวะ sideway เราจะใช้กลยุทธ์ swing trade ไม่หลุดแนวรับ เราจะเน้น buy ที่แนวรับ 4,000 ถึง 4,025 หากเด้งมา 4,001 ถึง 4130 ที่เดิมครับ ไม่ผ่านเรายังคงเน้นดัก sell ตอนนี้มีโอกาสที่จะแกว่งออกข้างไปเรื่อยๆ ก็ลองดูว่าคุณเน้นหน้าไหนแล้วง่าย ส่วนตัวผมเนี่ย ผมดัก sell มาตอนเช้านะครับปุ๊บแล้วก็ไหลลงมา ดูตาม Sit Homework ก็จะรู้นะครับ ไม่ผ่านช่วงเนี้ยยังไงยังไงก็มีโอกาสลงต่อ มันยังคงมีโอกาสฟังดีๆนะ ถ้า sideway แล้วยังเบรก 4130 ไม่ได้ โอกาสที่จะได้เห็น 3,960 ยังมีอยู่ มีหลายคนถามผมมาว่า 3950 ยังมีโอกาสเจอไหม มีนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ภาวะ sideway นะครับ มันอยู่ภาวะ sideway ฉะนั้นถ้าไม่ผ่าน 4130 มีโอกาสที่จะลงมา 3960 อยู่ ต้องเบรกขึ้นไปแล้วเบรกผ่านให้ได้ ถึงจะไม่กลับลงมาหาไอ้ข้างล่าง ฉะนั้นใครที่เน้นถือทองคำอยู่ ก็เล่นตามกรอบ sideway ไปก่อน ตอนนี้เริ่มแคบลงเรื่อยๆ แคบในช่วงที่ผมจะไม่อยู่พอดี ฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะครับ